สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ NOTE MINIBIKE นะครับ วันนี้นะครับเรามีคาบู เคเหลี่ยมนะครับ ปาก สามสิบสี่ มิลนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นงานของญี่ปุ่นนะครับ ได้พร้อมสติกเกอร์ตัวนี้เลยนะครับ นี่เงาเงาครับผม สองอันนะครับ นี่แล้วก็มีนี่ฮะมีนี้ด้วย นะครับ ในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ครับให้ดูงานก่อนนะครับ คือของมาดีมากครับตัวนี้ นี่ฮะปากปัดเงาครับ เงาแวบเลยนะครับ เงาสุดๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ นี่ ด้านล่างครับ ด้านล่างก็นี่ฮะไคนินนะฮะ อ่า นี่ครับมีเจ็ตด้วยข้างในก็หน่วยฮะเงาแวบเลยนะครับ ทนแน่นอนครับ ตัวนี้ปกติเขาขายกันอยู่พันกว่าบาทนะครับ งานแบบนี้เลย แต่ผมขายถูกที่สุดแล้วนะครับ ลองหาดูเลยนะครับ ใน Facebook หรือว่าในเว็บไซต์ต่างๆ ทั้ง Shopee Lazada นะครับ ลองหาดูไม่มีนะครับ สภาพนี้ขาย หกร้อยเก้าสิบ บาทครับผม โปรโมชั่นพิเศษนะครับ พร้อมได้แบบนี้นะครับ พร้อมกล่องฮะ กล่องของมันก็จะเป็นมีสติกเกอร์เหมือนกันนะครับ อ่า อ่าสนใจทักมาครับ